วันนี้นะครับ
เขาอย่างนี้นะ
มาหาของป่ากินครับ แม่จะพามาดู
ของป่า
ขอมาหาของป่าอะไรแม่เขาเรียกอะไร
ฮะ
เขาเรียกอะไรครับเนี่ย
หน่อขม
หน่อขม
หน่อไม้ขม
หน่อไม้ขมนะครับ เบิ้งเอาเบิ้งเอา
นี่แหละนี่แหละ
ของมันหายากโอ้นี่เขาพามาฮะ
แม่นแล้วแม่นแล้ว
โอ้กว่าจะได้กินนะครับ หน่อไม้ แต่เป็นหน่อไม้ขม โอ้เขาพามาหาผมลำบากมากนะครับเนี่ย มาจากกรุงเทพ โอ้ อุ้ยหน่ออ้วนนะแม่เนาะ
อย่างนี้ไหม
โอ้
ก็คือหน่อไม้
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ย
โอ้มันลึก
อุ้ยแข็ง
เขาเรียกหน่อขมก็คือหน่อไม้ครับ แต่มันอร่อย เป็นหน่อไม้ป่าชนิดหนึ่งใช่ไหม
ใช่ใช่ นี่ค่ะนี่ค่ะ
โอ้นี่ครับได้แล้ว
ผมอร่อย
เราจะไปทำอะไรกินครับ อันนี้เอา
แล้วก็เอาไปผัด
ไปต้มเอาไปแกง
สามชั้นก็ได้
จะอร่อยมากเลยใช่ไหม
เอาก็ได้
นี่ครับ ไอ้หน่อขมนี่เขาเรียกว่า มันเป็นไผ่ที่ขึ้นต้นไข่ต้นมันนะครับ เราไม่รู้ว่ามันชื่ออะไร
นี่แหละมันจะเป็นอย่างนี้เนี่ย
แต่ผมว่ามันเหมือน ไผ่ของ
มันจะโผล่แค่ไอ้นี้มา
เออ
นิดเดียวเอง
ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่นั่นแหละนั่นแหละ
นะครับ เขาจะขึ้นต้นไข่ต้นมันก็ขุดเอานะครับ
มันจะโผล่แค่นี้มา
เนี่ยครับ ใครเคยกินบ้าง เขาว่าอร่อยมาก นี่ มาแต่กรุงเทพเลยนะครับ มาหาเพื่อมาหาหน่อ ไผ่ขมโดยเฉพาะนะครับ วันนี้ใครรู้จัก มาแล้วครับ เอาเบิ้งเอา บ่เคยเห็นคือกัน ไผ่ขมไผ่ขม พอเวลาเขาโดน เนี่ยครับรอย คนมาก่อนหน้าเราเขาก็ หาออกไปนะครับเขาจะแทงขึ้นมาอย่างนี้ อันนี้คือต้นแม่เขา เอาละครับ วิถีชาวบ้านนะครับนี่ครับ กำลังแหวกหากัน พี่เก้าเรา ก็ยังไม่เจอนะครับ <laughs> ยัง หา จักว่าหาอย่าง อ๋อมาหาไผ่ขมไผ่ขมหน่อขมนะครับเขาเรียกหน่อขม คนที่พะเยานะครับ อันนี้เขาเรียกอำเภออะไรนะพี่เก้า
เดี๋ยวมันสูงนี่
อำเภอปงนะครับ อำเภอปง
เจ๊อีกแล้วเจ๊
เลยที่เรามาหาเขาเจออีกแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตรงนี้
สองสองหน่อ
เลย ภูลังกามาหน่อยนะครับ จะมองเห็นภูลังกาอยู่แต่ตอนนี้เราเข้าป่ามาแล้ว นะครับแม่ก็บอกว่าเจออีกแล้ว เดี๋ยวเรามาดูนะครับ
สองหน่อสองหน่อ นี่แหละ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 
นะครับนะครับแม่ อ๋อนี่ครับพี่นี่ครับนี่ต้องดูดีๆนะครับ ถ้าผมไม่เข้าใจนะครับนี่ครับ เขาจะแทงมาอย่างนี้นะครับนี่ครับ นิดเดียวเอง นี่แม่เขา ก็จะอยู่อ๋อ มันจะโผล่มานิดเดียวพี่เก้า
โผล่ยอดมา
อ๋อเขาจะโผล่มานิดเดียวแล้วเขาก็จะขุดเอานะครับ โผล่ทิ่มมานิดเดียวแต่แบบว่าเขาจะแทงมาจากใต้ดินลึกมากนะครับลักษณะเขาจะเป็นอย่างนี้ครับ ครับหน่อขมเขาเรียกหน่อขมนะครับ ว่าเป็นหน่อไม้ ที่อร่อยนะครับ อีกชนิดหนึ่งอ๋อเนี่ยครับ
อ้วนเลยนะ
อ้วนด้วยนะครับนะครับแม่บอกอ้วนด้วย เอาละครับเดี๋ยวเราจะลองไปกินกันวันนี้หน่อขมหน่อขม ขับรถมา12 ชั่วโมงนะครับวันนี้คืนนี้ แสบตรงแสบตาเมื่อ <laughs> หาของอร่อยนะครับ นี่ครับ เอาละครับ มันที่ได้กินวะเนี่ยว้ายวันนี้นะ
โอ้ยเสียดายเสียดาย
เนี่ย จะเป็นอย่างนี้นะครับ
นี่มีอีกหน่อไหมเนี่ย
เขาเรียกว่าหน่อขมนะครับนะครับ แม่เจออีกนะครับ อุ้ยเนี่ยรากอะ ขา
อันนี้กินได้เนี่ย
กินได้กินได้ด้วย นี่ได้สองหน่อแล้วครับตอนนี้ได้สองหน่อเอาโชว์หน่อย สองหน่อสองหน่อโอเค ของอร่อย นี่แม่เจออีกต้นหนึ่งฮะ เรียกหน่อ โอ้ผมก็ว่าแกมาหาหน่ออะไรก็หน่อขมหน่อขม ของแซ่บของนัวเนี่ย คนพะเยานะครับ อำเภอปงเลย จุดชมวิวภูลังกามาประมาณสัก3 กิโลได้นะครับ 2-3 กิโลเข้ามาในป่าลึก โอ้นี่ครับแม่แกเข้าใจหานะครับ จะขึ้นเขาจะแทงขึ้นมานิดนึงนะครับ
แม่ไม่เคยหาแล้วแม่ดู
อ๋อแม่ก็
ประเทศลาว
<laughs> แม่ก็ดูคลิปประเทศลาวด้วยนะครับสรุปแล้วมาเจออยู่ที่ประเทศไทยนี่เอง ปัดทุ อ๋อครับเดี๋ยวครับ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวลูกแม่
ดอกอะไร โอ้ยกินได้ใช่ไหมน่ะ
เรียกดอกค้า ต้นค้า ต้นค้ากินได้ เอาดอกมาแล้วเอามากินเลย หน่อมันกินได้ แม่แกหาเก่งมากนะครับ ได้แล้ว เอาก่อน เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ หักสักทีนะครับอร่อยนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูวิธีการทำว่า เป็นลักษณะนี้
นั่น
เอา
อุ้ยอีนออีนออีนอ นี่เนี่ย
กำลังขึ้นอีกใช่ครับโอ้โหหน่อซ้อนกันเพราะว่าหน้าฝนปุ๊บหลังจากหน้าฝนปุ๊บเขาจะขึ้นใช่ไหมแม่
ใช่ค่ะ
โอ้ถ้าอย่างนี้คนอื่นเขารู้เขาก็มาลักกินละหมด ไหนไปดูฝีมือพี่เกา นี่ครับ ผมว่า ลักษณะ เขาจะเป็น ไผ่ผมว่าผมไม่แน่ใจว่าน่าจะเป็นเหมือนไผ่มูซูหรือเปล่าครับเพราะว่าเขาขึ้นต้นไข่ต้นมันนะครับ เขาจะแทงขึ้นต้นไข่ต้นมันแทงขึ้นมาลึกมากจากใต้ดิน แล้วก็ นะครับมันก็อยู่ตามป่านะครับเรามองแล้วนะก็คือเขาจะขึ้นต้นไข่ต้นมันเลยนะครับ ต้นไข่ต้นมัน พี่เกาหาตั้งนานบอกเจอแล้วไปดูเลย หามาตั้งนาน แม่เจอไป3 หน่อแล้ว เข้าป่าเข้าป่า อย่างนี้ต้องพา หาท่านผู้ชมมาดูอ๋อนี่ครับนี่ครับ อันนี้คือจะ
นี่
นี่ครับโอ้โห
หนึ่งสอง อันนี้
เจอทีเดียว3 หน่อไปเลย
เดินอยู่3 รอบอ่ะวนไปวนมา
อ๋อ เกาบอก
ไม่เจอ
เดินอยู่3 รอบ อ๋อจะเป็นประมาณนี้นะครับเนี่ยเห็นไหมนะครับเขาจะแทงขึ้นมาจากดินครับขึ้นหน่อใครหน่อมันเลยผมว่ามันน่าจะคล้ายไผ่มูซู เหมือนของประเทศจีน
เราก็ทิ้งไว้ให้คนมาขุดต่อ
อ๋อ
แผนกแหวก
โอเคโอเคโอ้ วันนี้มาที่นี่ได้ความรู้เยอะนะครับ ใครมีความรู้ก็ใครเคยมาหาก็ บอกได้นะครับ คอมเมนต์มานู่นนะครับ ป้านานะก็ นู่นนะครับอยู่ตีนเขานู่นนะครับ นี่ครับ เอ๊ะเราต้องเอาไปทำพันธุ์บ้างแล้วอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยกลับมาใหม่ไปปลูกที่ให้มันได้ดีก่อน นี่ครับ เจอไหม
มีสอง หัวนี่
เจอสองหัวนึกว่าเจอสองหัวนะครับ
สั่งให้เจหลายๆเยอะ
นะครับนี่ครับลักษณะเขาขึ้นต้นไข่ต้นมันนะครับไผ่ชนิดนี้
อ่าใช่มันไม่เป็นกอ
เนี่ยครับเขาจะไม่เป็นกอครับผมว่ามันลักษณะคล้ายไผ่มูซู
ใช่
อันนี้เป็นพื้นที่ลักษณะต้นน้ำนะครับมันเป็นแบบ
ใช่
ช่องเขานะครับนะครับ แม่เขาเจอสอง ก็เจอสองอันนี้ครับ ครับ
ถ้ามีเยอะนะเราก็
เดี๋ยวเราจะค่อยไปดูว่ากลับไปบ้านเราก็ไปหาวิธีทำกันนะครับ
ขุด เรื่อยๆ
โอ้ ของ
พัดนี่แหละ
หนึ่งปีได้กินครั้งหนึ่งใช่ครับแม่
ใช่ใช่
ปีละหนึ่งครั้งนะครับ ปีละหนึ่งครั้ง
แต่ปีที่แล้วนะมันออกหลาย
นี่ครับ ครับ
ออกเยอะออก แต่ก็ไม่ถึงเวลานะ
อ๋อ ครับ
ไม่ถึงเวลา
อ๋อนี่มีคนมาหาเยอะเลยนะครับเนี่ย
นั่นน่ะมีคนมาหาอยู่ เราไม่มาก็มีคนมาอยู่
ก็คืออันนี้ที่เราใช่ไหมครับแม่
ที่เราจะ
แต่เขาก็รู้ว่าเขาก็มา
คนก็บ้างแต่
แบ่งกันไปกินได้เนาะ
ก็มา
นี่ครับ เรามองไปสวยมากครับผมมองดูว่ามัน สวยมากสวยมากครับ คือเขาจะขึ้นต้นไข่ต้นนั้นเลยนะครับนะครับ
ต้นน้ำเนี่ย
นี่ครับ
น้ำมีสระน้ำใหญ่ๆ
นี่ครับนี่เราจะพา
สระไม่กว้างหรอกแต่ว่ามันก็มีน้ำไหลตลอด
ครับ ครับอ๋อครับครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูต้นน้ำนะครับ ต้นน้ำ นี่คือต้นน้ำนะครับ นี่จะพามาดูต้นน้ำครับ มีแค่เนี้ยครับ เป็นช่องหุบเขานะครับ ที่เรามองเห็นว่าเป็นหุบเขานะครับ นี่คือต้นน้ำนะครับ ก็คือวิถีชาวบ้านเขาก็ เนี่ยครับ เขาก็จะขุดที่กั้นไว้นะครับ แล้วก็สามารถเอาน้ำไปใช้ได้นะครับ นะครับ เอาน้ำไปใช้ได้ น้ำไปใช้ได้นะครับ ก็ทำแบบง่ายๆครับ นี่ครับ นี่คือต้นน้ำนะครับ ไผ่ครับ ไผ่ ผมไม่รู้ว่าเขาเรียกไผ่ชนิดอะไร ก็คือเขาขึ้นต้นใครต้นมัน แล้วก็เขาเรียกว่าหน่อขม ที่นี่เขาเรียกว่าหน่อขมนะครับ คนพะเยา นี่เลยแหล่งท่องเที่ยวมานิดนึงก็คือภูลังกานะครับ จังหวัดพะเยา นะครับ ผ่านจุดชมวิวมาสักโล 2 โลเนี่ยครับ นะครับ เราก็จะเห็นนะครับ นะครับ นี่คือต้นน้ำมีแค่นี้ครับ เขาก็ใช้วิธีง่ายๆ ชาวบ้าน เอาน้ำไปรดน้ำต้นไม้นะครับ เนี่ยครับ วิถีทำเหมือนการลักน้ำไปครับ ต่อน้ำไป ไต่ระดับไปนะครับ เนี่ยครับ ก็ลงไปตามช่องเขาไป ไปใช้ด้านล่างนะครับ โอเคเลยครับ